สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรัก ของชาวธาตุไฟเนาะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ไพ่มีพลังงาน King of Swords นะคะ ราชาถือดาบ สิบดาบจ้า มีพลังงาน The Sun นะคะ สามดาบ The Tower แล้วก็ Judgment นะจ๊ะ ถ้าดูจากพลังงานที่ขึ้นมาในตอนนี้นะคะ มันมองว่ามันจะมีการแบบกระบวนการตัดสินใจอะไรบางอย่างเนาะ โดยใช้เหตุผล ใช้หลักการบางอย่างเนาะมาใช้ในการคิดในการพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจนะคะ คือมันมองว่าเหมือนกับเราจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาให้เราได้คิดตัดสินใจว่าเราจะไปในเวไหน แล้วก็ดูแนวโน้มของตัวคุณนะค่อนข้างเทไปทางสถานการณ์ที่รู้สึกว่ามีความเป็นเหตุเป็นผล ดูมีความเข้าใจได้ รับมือกับสถานการณ์บางอย่างได้นะคะ ให้พลังงานของการปรับเปลี่ยนแล้วก็การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นนะ อย่าง The Tower นี่ขึ้นมาเนาะ มันก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นในแง่มุมของการปรับเปลี่ยนเอ่ออะไรที่มันมีความเซอร์ไพรส์ อะไรที่มันเหนือความคาดหมายเกินกว่าที่เรา plan หรือว่าเกินกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้นะคะ สถานการณ์ในช่วงเวลานี้มีเรื่องของการ healing การเยียวยานะคะ แล้วก็การมีเป้าหมายอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเป้าหมายที่สดใสชัดเจน มีความสุข ดู happy อ่ะ เป็นความ happiness บางคนได้เริ่มต้นนะคะกับโปรเจกต์อะไรบางอย่างเนาะ เป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ เริ่มต้นการงานใหม่ อ่า หรือว่าเริ่มต้นในเรื่องราวของความคิดความรู้สึกอะไรต่างๆ มากยิ่งขึ้น ช่วงนี้มันว่ามันจะมีเรื่องของการ healing กระบวนการเยียวยาความรู้สึกนะคะ แล้วก็ คุณเองอาจจะอยู่ในโหมดของพลังงานในการที่แบบอยากจะ heal จิต heal ใจนะคะ ทำตัวเองให้มีความพร้อมสำหรับ สถานการณ์ที่จะมาถึงเนาะ แล้วก็ทิศทางของแนวโน้มของความสัมพันธ์ด้วยค่ะ มันว่ามันเหมือนกับตัวคุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างหนักหน่วงมาก่อนหน้านี้ อยากที่จะ healing เยียวยาหัวจิตหัวใจของเราเนาะ ก็สามารถทำได้แล้วก็ให้ความชัดเจน กับพลังงานความรู้สึกของ ตัวเองได้ อ่ามันว่าช่วงนี้เป้าหมายอะไรต่างๆของชาวธาตุไฟอ่ะก็ค่อนข้างชัด จะไปในเวไหน จะไปในทิศทางไหนนะคะ มีพลังงานเดิมๆ มีพลังงานเก่าที่ก็อาจจะเข้ามาได้ หรือมีอะไรที่เรารู้สึกว่าถ้ามันติดค้างในใจเราก็อยากจะปลดล็อก สิ่งต่างๆที่เป็นพลังงานปัญหาเหล่านั้นนะให้มันรู้สึกว่าตัวเราได้มีอิสระ กับสิ่งนั้นๆมากขึ้น มีความ freedom มากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นกระบวนการ healing การเยียวยาจิตใจเนาะ ทั้งการเริ่มต้นในเรื่องราวของความรู้สึก ความสัมพันธ์ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเนาะ ทิศทางที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มนว่าเป็นทิศทางของ การเยียวยาจิตใจ นะ เป็นการเริ่มต้น เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะที่จะเกิดขึ้น อยู่ในพลังงานที่เรารู้สึกว่าเออมันค่อนข้าง ให้ความเซอร์ไพรส์ความรู้สึก มีทิศทางที่เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะไปต่อ อยากที่จะ ได้เริ่มต้นตัวตนพลังงานของเราในแง่มุมที่ดีขึ้น หรือถ้าใครต้องการการปลดล็อกการเยียวยาพลังงานความรู้สึกมันว่า ก็น่าจะมีอะไรที่ตอบโจทย์เนาะ ในช่วงต่อจากนี้นะคะสถานการณ์ ของชาวธาตุไฟอ่ะ คือเรารู้สึกว่าที่ผ่านมามันก็อาจจะมีอะไรที่หนักหน่วง มาเยอะๆ หรือให้พลังงานของการแบบ ต้องฮีลจิตฮีลใจประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทิศทางความสัมพันธ์ต่อจากนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างอีกเนาะ ขอดูหน่อยนะคะ แนวโน้มความรักที่ชาวธาตุไฟคุณจะได้เจอได้เจอนะ ในสเต็ปในช่วงเวลาต่อจากนี้นะจ๊ะ The Moon นะคะ Emperor หนึ่งดาบ Wheel of Fortune นะคะ สองดาบ มันขอเปิดเพิ่มอีกใบหนึ่งนะจ๊ะ เก้าถ้วยค่ะ โอ้ ขึ้นมาดาบก็เยอะเหมือนกัน เอาจริงเราว่าช่วงเนี้ย คุณกำลังได้ได้เจอกับจังหวะของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นเนาะ Wheel of Fortune ขึ้นมานะ จังหวะของการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาของ โอกาสนะคะ ของการเปลี่ยนผ่าน แล้วก็การที่ จะมีทิศทางในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาในจังหวะเวลาที่ใช่ เข้ามาในจังหวะเวลาที่พอดีนะคะ มีพลังงานของการ progress ได้ เออ คือ progress การพัฒนาไปต่อยอดได้อะค่ะ แล้วก็มันมองว่านอกจากนั้นก็จะมี ทิศทางพลังงานที่เป็นการที่จะได้เลือกมีทางเลือกเนี่ยนะคะ สองดาบขึ้นมา เลือกตัดสินใจนะคะ ในการที่จะไปในเวไหนหรือคุณเองนะ ชาวธาตุไฟคุณก็อาจจะมีทางเลือกเข้ามา มีช้อยส์ ตัวเลือกทางเลือก แล้วก็อะไรหลายอย่างในช่วงเวลานี้ก็จะได้รับการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมามากขึ้นนะคะ ดูตัวเราเนี่ยให้สเต็ปของความมั่นคงให้กับ ตัวเองได้ดี แล้วก็มันมองว่าจะมีคนที่เขาอยากจะ ไปต่อในทิศทางที่จะเป็นการต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงทางความรู้สึกกันไปด้วย อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ จริงๆเป็นได้หมด ทีนี้เรารู้สึกว่า จะเป็นลักษณะของการมีภาวะความเป็นผู้นำนะคะ หรือการอยากจะ ควบคุม control ความสัมพันธ์ให้เป็นไปในเวในทิศทางที่เขาต้องการ ทีนี้คุณเอในสถานการณ์ต่อจากนี้มันก็จะมีความลังเลใจ ด้วยทางเลือกที่เรามีด้วยนะคะ แล้วก็การที่จะ follow ตามสัญชาตญาณ แล้วก็ ความรู้สึกตัวตนของเราประมาณนี้ ไพ่มีขึ้นเก้าถ้วยนะ ฉะนั้นมันก็มองว่า ช่วงเวลาต่อจากนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีพลังงานความสุข มีพลังงาน happiness นะคะ ที่เกิดขึ้นแล้วก็ มีพลังงานพลังใจที่มันจะเป็นการต่อยอดในสเต็ป ต่อไปนะคะ หรือมีพลังงานความสุข บางอย่างเกิดขึ้นได้ คุณมีการแบบเลือก ทางเดินที่เรารู้สึกว่าเออแฮปปี้ตอบโจทย์เรื่องความฝันเป้าหมายพลังงานความสัมพันธ์นะคะ ประมาณนี้เนาะ ในเวที่ขึ้นมานะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีกนะคะ ขอดูหน่อยว่าถ้าในส่วนของคำแนะนำจากไพ่เนาะ แล้วก็แนวโน้มในความสัมพันธ์สถานการณ์ที่คุณจะได้เจอตรงนี้ นะคะ มันจะไปในทิศทางยังไงต่อเนาะ มาดูซิคำแนะนำจากไพ่แล้วก็แนวโน้มสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่มีขึ้น The Fool นะคะ มีพลังงานเจ็ดถ้วยขึ้นมาค่ะ มีพลังงาน Queen of Coins นะคะ The Magician แล้วก็ Temperance ค่ะ คุณว่าเดี๋ยวมันจะมีทิศทางของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเนาะพลังงานอะไรหลายๆอย่างนะคะ มีเป้าหมาย มีทิศทางที่เป็นเรื่องของแรงดึงดูดนะคะ แนวทางอะไรต่างๆเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมันจะได้มีความชัดเจนจริงใจอะก็อาจจะต้องอาศัยระยะเวลาหน่อย คือมันมองว่าพอคุณมีช้อยมีตัวเลือกนะคะ ทางเลือกก็ขึ้นมาอีกแล้ว ฉะนั้นก็ใช้เวลาพิจารณาไปนะ ลองดูว่า โอกาสตรงไหนที่ตอบโจทย์ในเรื่องของเป้าหมายของคุณเนาะ มันจะมี การดึงดูดพลังงานที่ใช่เข้ามา มีเรื่องของการ manifest ด้วยนะ เอ่อ มันมองว่าการปรับเปลี่ยนในทิศทางต่อจากนี้อย่างน้อยมันก็จะพาคุณไปในเวที่ดียิ่งขึ้น เนาะ เป็นการแบบทำให้ยกระดับคุณภาพชีวิตหรือว่าปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วมันดีอะ มีเกณฑ์ได้เดินทางเยอะด้วยนะคะ ชีพจรลงเท้าด้วยนะจ๊ะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ มันว่า แนวโน้มก็ freedom อืม เลือกในทางเดินที่รู้สึกว่าใช่นะคะ แล้วคุณมีโอกาส มีจังหวะ มีเวลาอยู่แล้วเนาะ ก็ให้อิสระกับ ตัวเองได้เลือกเนาะ ในเวที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นเป้าหมาย เป็นพลังงาน partner ที่เขาเป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณจริงๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ มนต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นก็ สามารถรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้เลยเนาะ เรามาเจอกันค่ะ